ลูกเดียว
ยอด
เซรา
ยอดมากป้าต้องจัด
แปด
ปีเลยนะคะ
ต่อยี่สิบ
คงชอบใช่แล้ว
สวยงามนะครับติด เซตแรกเป็นอันว่าสามัคคีนะครับเอาชนะจำปาดงโมห้านะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อ เก้านะครับยี่สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ เป็นข้างเลยบ่ลูกได้กินน้ำไหมบ่ลูก อ่าโอเคครับนะนักกีฬาพร้อมนะครับ เอาน้ำไหมลูกดื่มน้ำนิดนึงไหมอ่าจิบน้ำไหมลูก นะ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำนะลูกนะนะ ช่วงนี้ข่าวการเป็นฮีทสโตรกนะครับนะการขาดอาการ ขาดน้ำฉับพลันนะครับนะ ก็ให้ น้องๆทุกคนนะครับ นะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
ปีหน้าให้ลุงทำสนามแบบของห้วยไร่
จิบน้ำให้สม่ำเสมอนะครับเป็นการเล่นกีฬานะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเกลือแร่นะครับมาแล้วนะครับ
เห็นละเห็นละ ของห้วยไร่ พี่บุญชู เนยเนยสวัสดีครับผม
อ่าพร้อมเลยเลยนะลูกพร้อมเลยเลยครับส่งสัญญาณเพื่อนคู่ต่อสู้นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับเซตที่สองระหว่างสามัคคีนะครับกับ จำปาดงเบอร์ห้านะครับ หนึ่งศูนย์ สามัคคีนำ หนึ่งเท่า จำปาดงเป็นฝ่ายรุกนะครับนะเรามาลุ้นกันว่าจำปาดงนะครับจะตีตื้นมาเป็นหนึ่งหนึ่งหรือเปล่านะครับ สวยงาม ตั้งมาชงมา สวยงาม สองต่อหนึ่ง สองเท่า สามสองนะครับสามสองนะครับ จำปาดงนำ
กาญจนาวิลาวันยาชราสวัสดีครับ
อยู่หนึ่งแต้มนะครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟนะครับเป็นฝ่ายรุก
โอ้ย
เอ้
เอ้ยสวยงาม
สวยงามนะครับ
โอ้
ลูกนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่แล้วคะ สี่ต่อสองนะครับสี่ต่อสองนะครับ สวยงามห้าต่อสองนะครับแต้มเริ่มไหลนะครับแต้มเริ่มไหล อ่า โอ้ สาม ต่อห้า สี่ต่อห้า
พี่แววคูเปอร์สวัสดีครับ
จำปาดงรุกต่อ
อยู่สูงแล้ว
โอ้โห ลูกนี้นะครับต่ำไปนิดนึงนะครับขาลูกอาจจะไม่ถึงนะครับ หกต่อสี่นะครับ
โอ
เจ็ด้ต่อสี่นะครับ
ยสวยงามพี่ชายต้องสวัสดี เอฟ ซี เองแอดมินน้อย
ไม่ใช่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไร อ๋อ ไลน์แมนหายมาแล้วครับ เท่าไหร่เลย ห้าต่อเจ็ดบ่ หกต่อเจ็ด หกต่อเจ็ดนะครับ
วิชยาพี่ศรีวัฒนา
นะตีตื้นขึ้นมานะครับจำปาดงนะครับตีตื้นขึ้นมานะสามัคคีเริ่มเรือนแล้วนะครับเริ่มเรือนแล้วนะครับ เริ่มเกรงใจกันแล้วนะครับอ่า แปดต่อหก ว่าไง โอ้โห น่าจะถีบบอกจะโดนถีบซะหน่อย นะ ลูกมันย้อยนะครับ อ้าวสวยงาม ออกนะครับ แปดเท่า ตามมาแล้วนะครับสำหรับจำปาดงนะครับ
ดีมานีรักสวัสดีนะคร
สามัคคีว่ายังไงั
บ
นะแปดเท่าแล้วนะครับอ่าสูสีนะครับเซตนี้นะครับ นะเป็นกำลังใจให้จำปาดงนะครับถ้าตีตื้นมาเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับมีเซตที่สามเซตตัดสินนะครับ
โอ้ย
อืม
เก้าต่อแปดเอาแล้วไงเอาแล้วไงจำปาดงมาแล้วนะครับจำปาดงเบอร์ห้ามาแล้ว เก้าต่อแปด สิบต่อแปดโอ้โห ไลแมนเด้อฝั่งนี้เด้อไลแมนเด้อ สิบต่อแปดนะครับจำปาดงนะครับ แซงแล้วนะครับหลังจากตามหลังมานะครับ แซงสามัคคีสองแต้มนะครับสิบต่อแปด
โอ้ย
โอ้ เก้าต่อสิบนะครับมาแล้วนะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ นะ พลิกไปพลิกมานะครับยังไม่รู้ว่าใครจะ เข้าวินนะครับ เซนาน เซนาน ว่าไง สามัคคีเอา เซนานแกมา โอ้โห
เรียบร้อย
สำเร็จนะครับหลังจากพยายามมานานโอ้โหลูกนี้สวยนะครับ พลิกเน็ตนะครับพลิกเน็ตโอ้โห
เมื่อก่อนลุงก็ทำได้
นะ สืบศักดิ์ก็สืบศักดิ์เถอะเจอลูกตบลูกนี้นะครับรับไม่ได้แน่นอน
เมื่อก่อนลุงก็ทำได้ โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้นะครับมุ่งไปที่เป้าใหญ่
เอาคืนครับเอาคืนครับเอาคืน
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ สามัคคีตามสิบต่อสิบเอ็ด
พี่ประสิทธิ์พี่นงนุชพี่เดกดอุไรบัน
อ่าเอาใหม่ครับเอาใหม่
ดวงฤดีพี่ปิ่น
มีลูกตะกร้อวิ่งเข้ามาในสนาม สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
เออ
สวยงามสิบสอง ต่อสิบสองต่อสิบนะครับจำปาดงนำ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับสามัคคีตีตื้นขึ้นมานะครับ สวยงามแก้ไขโอ้โห สิบสองเท่า
ขาอ่อนแล้ว ประภารัตน์สวัสดีครับ
สิบสองเท่านะครับสิบสองเท่า
เก่งโก้เจ้
ข้ามมาแล้ว จับไปได้แล้วโอ้ย เสียดายนะครับเสียดาย นะเราจะตั้งสวยๆนะครับอ้าวชนมา สวยครับโอ้ยนิดเดียวนะครับนิดเดียวอ่า สิบสามต่อสิบสองนะครับสามัคคีนะครับสามัคคี นะครับ สิบสามนะครับนะพลิกมานำนะครับสิบสามต่อสิบสองนะครับ จับมาได้ยังไง
อ่าหยอดงามๆ
สวยงาม โอ้ ยังไม่ข้ามนะครับโอ้สวยงามนะครับ สิบสามเท่านะครับจำปาดงเป็นฝ่ายรุกนะครับสิบสามเท่า
อะไร โอ้โห มาซะเงียบเลย
ไม่มีอะไร มี
โอ้
มาซะเงียบเลย
อะไรมาแตะข้างหลังงงๆ
สิบสี่ต่อสิบ
มาซะเงียบ
เลย
สามนะครับ
เลย มากับใครพี่
เงียบตรงไหนเนี่ย
จำปาดงนำห่างอีกครั้ง
มากับใคร
เงียบตรงไหนเขา
นะครับ
นะ
มาแต่เมื่อวานแล้ว
เดี๋ยวมา
เออไม่ชมเลย
แล้วแล้วพักอยู่ที่ไหน
ข้างแรม
เออ
สิบห้า
โน่น
คือคือว่าพาไปพักที่บ้านม่วงบอก
ต่อสิบสามจำปาดงรุกต่อนะครับอ่า
ไม่ไม่ไม่ผมพักประจำที่บ้านม่วงอยู่แล้ว
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ
อืม
นะแต่ตอนนี้ต้องให้กำลังใจจำปาดงก่อนนะครับหลัง
พาลูกทัวร์มาเปล่าเนี่ย
ป่าป่ามาคนเดียว
จากที่สามัคคีนำก่อนหนึ่งเซตนะครับ
อืมคนเดียว แอบมาคนเดียวเลย
นะ
เดี๋ยว
โอ้โห สิบหกต่อสิบสามนะครับจำปาดงนะครับรุกต่อนะครับ
มาทำภารกิจด้วย
อืม
โอ้โห
โอ้
ได้ข่าวว่าซื้อที่เหรอ
แรงไปนิดนึงนะครับ
บ้าใครซื้อที่
นะ สิบสี่ต่อสิบหกนะครับ
ใครซื้อที่
นะตามมาติด
เขาบอกอิสระ ซื้อที่
อืม
แถวแถวนาลุงพลน่ะ
อืม ถามหรือยังว่าถูกหวยหรือยัง
อืม
ถ้าถูกหวยแล้วก็ก็มีโอกาสได้ซื้อ
สิบเจ็ดต่อสิบสี่นะครับจำปาดงเป็นฝ่ายรุกนะครับ
สองตัวยังไม่ถูกเลยอ่ะ
งวดก่อนผมเกือบได้สามตัว
สิบแปดต่อสิบสี่นะครับ
ทะเบียนรถผม
ดูนะครับนะอาจจะมีเซตที่สามนะครับเซตตัดสินนะครับถ้าจำปาดงนะครับ แซงเอาชนะนะครับ
สับตำแหน่งนิดเดียวเอง
อ่า
สวยงาม
ไม่งั้นได้สามตัวตรงเลย
อืมไม่ต้นอ่ะ
สิบเก้าต่อสิบสี่
ลอตเตอรี่